สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ พบกับครูพานะคะ กับวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการนับจำนวนสัตว์นะคะ และเด็กๆก็สามารถบอกได้ว่าสิ่งต่างๆ แต่ครูพาได้ยกตัวอย่างว่าเป็นสัตว์นะคะ คือการเอาออกจากกลุ่มนะคะ เอาออกจากกลุ่มแล้วจำนวนที่เหลือก็ต้องเป็นยังไงคะน้อยลงใช่ไหมคะค่ะวันนี้ก็เช่นกันนะคะครูพาก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับการนำสัตว์ต่างๆ ออกจากกลุ่มแล้วนะคะ แล้วก็ ให้เหลือน้อยลงโดยวิธีการนับจำนวนตัวเลขนะคะค่ะเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วนะคะ เด็กๆก็เปิดวิชาคณิตศาสตร์หน้าที่ 24 นะคะ หน้าที่ 24 ที่อุบลได้นำขึ้นกระดานไว้แล้วนะคะ เด็กๆก็มาดูกันเลยค่ะ ว่าโจทย์กำหนดให้ทำอะไรคะค่ะ โจทย์กำหนดว่าให้นับจำนวนคงเหลือนะคะจำนวนคงเหลือที่เป็นคำตอบแล้วก็กากบาททับตัวเลขนะคะ ทับตัวเลขแล้วเราก็ต้องวาดภาพด้วยนะคะ วาดภาพตามจำนวนที่เหลือค่ะ ค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆจะมานับภาพแล้วก็เรียนรู้ หน้าที่ 24 นะคะครูพาก็จะพาเด็กๆมารู้จักกับเครื่องหมายค่ะ เครื่องหมายลบนะคะ เด็กๆ เครื่องหมายลบนะคะ ซึ่งการเอาออกจากกลุ่มเราจะแทนด้วย เครื่องหมายลบนะคะ แบบนี้นะคะลากมาตรงๆแบบนี้ค่ะ คือเครื่องหมายลบนะคะ ค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าเราจะทำอย่างไรนะคะ กับหน้าที่ 24 ค่ะ เด็กๆคะเรามาดูเลยนะคะ กลุ่มที่ 1 เป็นปลาใช่ไหมคะปลามีโม่ค่ะปลามีโม่มี 1 2 3 4 ค่ะ เรานับได้ 4 ใช่ไหมคะ เราก็แทนตัวเลขเลยค่ะ เลขอะไรคะ เลข 4 ค่ะ เลข 4 ปลามีโม่ถูกกากบาทไป 1 ตัว เราก็แทนด้วยเครื่องหมายลบนะคะ ลบ 1ก็เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 1 2 3ปลามีโม่ก็เหลือ 3 ตัว เด็กๆก็แทนด้วยวงกลมเลยนะคะ วงกลมรูปภาพไม่ต้องวาดปลาวาดเป็นวงกลม 3 3 วงนะคะ แบบนี้นะคะเด็กๆ 1 2 แล้วก็ 3 นะคะภาพเป็นยังไงคะเด็กๆ ในเมื่อเขียนวงรูปภาพแทนด้วยวงกลมด้วย 3 แล้วต้องกากบาทค่ะ กากบาทวงกลมที่เป็นเลขอะไรคะดูค่ะ เรามีเลข 1 2 3 ใช่ไหมคะ กากบาทของเรามี3แล้วก็ไอ้วงกลมของเรามี3แล้วก็กากบาทเลข3ไปเลยนะคะ แบบนี้ค่ะค่ะ เรามาดูข้อที่ 2 ต่อไปเป็นรูปหอยนะคะ หอยมีเท่าไหร่คะ 1 2 3 4 5 6 แล้วก็ 7 ก็แทนด้วยเลขอะไรคะ เลข 7 นะคะ นี่คือเลข 7 นะคะค่ะ แล้วหอยก็ถูกกากบาทไป 1 2 3 และ 4 เราก็แทนด้วยเลข 4 ค่ะเด็กๆ 7 ลบ 4 ใช่ไหมคะ เราแทนตัวเลขทีนี้เรามานับค่ะว่าจะเหลือตัวเลขเท่าไหร่ เราก็นับรูปภาพเลยนะคะ 1 2 3 อ้าว รูปหอยของเราได้เท่ากับ3เราก็วาดเป็นวงกลมนะคะเป็นวงกลมไป1 2 3ไม่ต้องวาดหอยค่ะวาดเป็นวงกลมไปเลยนะคะในเมื่อวงกลมเราได้3เพราะฉะนั้นเลขก็มีเลข3เลข4เลข5ก็ต้องกาไปที่เลข3ใช่ไหมคะเด็กๆค่ะกากบาททับเลข3เป็นคำตอบนะคะต่อไปค่ะ ข้อที่3นะคะเป็นรูปอะไรเอ่ยเด็กๆว่าเป็นรูปอะไรคะปลาดาวค่ะ ปลาดาวของครูพานะคะมี1 2 3 4 5ค่ะเด็กๆปลาดาวนะคะมี5แต่ถูกกากบาทไป ก็1ก็เป็น5ลบ1ค่ะอ้าวเด็กๆมาดูสิคะว่าคำตอบปลาดาวจะเหลือเท่าไหร่นะคะ1 2 3 4ค่ะอ้าวปลาดาวของเราเหลือแค่4ตัวนะคะเราก็วงกลมไปไม่ต้องวาดปลาดาวค่ะใช้วงกลมแทนนะคะ4ค่ะ4 4วงนะคะ1 2 3 4ค่ะปลาดาวเหลือ4ทีนี้มาดูตัวเลขค่ะมีเลข3เลข4แล้วก็เลข5ในเมื่อปลาดาวมี4นะคะมี4เราก็กากบาทไปที่เลขอะไรเอ่ยเลข4ค่ะแบบนี้นะคะเด็กๆค่ะเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆการแยกออกจากกลุ่มแล้วเราก็นับจำนวนที่เหลือนะคะค่ะต่อไปครูพาก็จะพาเด็กๆมาเรียนหน้าที่25ต่อกันเลยนะคะวันนี้เราต้องเรียนต่อหน้านะคะคณิตศาสตร์ค่ะหน้าที่25ค่ะเรามาเรียนกันเลยค่ะเด็กๆค่ะเด็กๆรูปเลขาคณิตนะคะที่ครูพาจะนำมาเสนอให้มาสอนให้เด็กๆรู้จักนะคะก็มีรูปวงกลมค่ะวงกลมเช่นรูปผลไม้รูปส้มแตงโมหรือว่ารูปฟุตบอลนะคะนั่นก็เป็น วงกลมค่ะต่อไปนะคะรูปเลขาคณิตต่อไปนะคะเป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะเด็กๆสามเหลี่ยมก็จะมี3มุมนะคะเด็กๆมี3มุมและต่อไปสี่เหลี่ยมค่ะเด็กๆสี่เหลี่ยมก็จะมี4มุมนะคะเด็กๆพร้อมหรือยังคะในเมื่อเด็กๆรู้จักรูปเลขาคณิตแล้วนะคะที่ครูพาได้บอกไปพร้อมเราก็มาเปิดไปหน้าที่25เลยนะคะหน้าที่25ที่ครูบนได้เอาขึ้นกระดานไว้โจทย์กำหนดว่าให้วาดภาพ ที่มี ลักษณะเหมือนรูปเลขาคณิตตามรูปที่กำหนดนะคะหน้า25เราก็กำหนดวงกลมเป็นไงคะวงกลมเห็นไหมคะแล้วก็สามเหลี่ยมมี3มุมเห็นไหมคะแล้วก็รูปสี่เหลี่ยมมี4มุม ค่ะ รูปแรกนะคะครูผาก็จะวาดเป็นรูปผลไม้ค่ะเป็นวงกลมเป็นผลไม้เป็นส้มนะคะเด็กๆมาดูนะคะอันดับแรกเลยค่ะครูผาก็ทำเป็นรูปกลมๆแบบนี้นะคะแล้วครูผาก็เติมกานขึ้นไปค่ะหนึ่งก้านขึ้นไปนะคะ แล้วก็เติมใบค่ะวาดใบตรงนี้นะคะลากออกมาอย่างนี้ค่ะผลไม้ส้มนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่2ค่ะ รูปสามเหลี่ยมนะคะครูพาก็จะมาต่อเติมเป็นบ้านค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าครูพาจะ ต่อเติมยังไงนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ เด็กๆก็วาดเส้นเฉียงลงมานะคะ ค่ะ แบบนี้ค่ะ ค่ะ เป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ แล้วครูพาก็จะวาดสี่เหลี่ยมค่ะ ต่อเติมเป็นบ้านของเรานะคะหนึ่งค่ะแบบนี้นะคะ ค่ะ ค่ะ บ้าน แล้วก็มีประตูค่ะ ประตูบ้านเราก็ต้องมีประตูค่ะ แบบนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่4ค่ะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ เด็กๆ รูปสี่เหลี่ยมของครูพา วันนี้ครูพาก็จะมาวาดเป็นรูปโทรทัศน์นะคะ รูปโทรทัศน์หรือทีวีนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ สี่เหลี่ยมของครูพานะคะ จะต้องเท่ากันครูพาก็จะลากไปเลยนะคะ ลากค่ะหนึ่งค่ะสองแล้วก็สามค่ะ แล้วก็ต่อขึ้นไปนะคะ ต่อเติมเป็นทีวีค่ะ ค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ กับรูปเลขาคณิตวงกลม สามเหลี่ยมแล้วก็สี่เหลี่ยมนะคะ คลิปนี้นะคะครูพาก็ฝากการบ้านหน้าที่ 24 ค่ะ แล้วก็ 25 นะคะ อย่าลืมส่งครูพากับครูแต้วด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ